สำบายดีพี่น้องป้องปายคนไทยคนอีสานแฟนรายการ มิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำ ซ่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ โอ้ยเป็นยังบุญยังคุณอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
มันเรียกสามขาดเลยสี่ขาดเลย
วันนี้แม่ครัวเอิ้นคณะทีมงานเขามากินข้าวอีกแล้ว <laughs> เมื่อเมื่อคืนมาค้าง พักแรมกับเอิ้นมากิน เมื่อวานก็เอิ้นมากินก่อนตั้งเวทีมื้อนี้เอิ้นมาอีกแล้วครับ สาธุสาธุแม่ครัว ผู้ใจดีโอ้ข้าวต้ม เอาจัดไปจัดไปพี่น้องเฮา ข้าวต้มครับเพิ่นเลี้ยงข้าวต้มครับเช้านี้
ภาษาเมื่อประเทศหาเมื่อ
บด เลี้ยงข้าวต้มครับ ก็อุปสมบทฟักทองครับ
ซอสบดซอสซอส
บดบ่คือ
อยากได้ซอส
แม่ครัวตัวย่างเข้าไปเบิ่งแม่
ซอสซอส ซอสฟ้าเขียวอ่ะ
ฝาบ่ฝาเขียวมันกินบ่ได้สัตว์ตินั่นน่ะ มันบ่แซ่บติ เฮ้ยเด้
มันต้องฟ้าเขียว
ต้องฝาเขียว ข้าวต้มกับของหวานครับพี่น้อง ขอบคุณแม่ครัวหลายๆเนี่ย เพิ่นเลิกแล้ว เอ๊ะบักอือแม่ถ้าพ่อเพิ่นมีเมนูบักอือหลายดอกเนาะบักอือเต็มเลยว่ะปลูกเองติครับคือเอามาจากตลาดครับนี่
เอาไป ผมจะบอกว่าผมไปให้ลง
บักอือเรียบักหลาย
ทุกที่บ้าน
เดี๋ยวเอาเลย
ขอบคุณคุณแม่แม่ครัว ให้กินน้ำสามมื้อแล้ว เป็นยังบุญครับ
ตั้งเวทีดี
บวชบักอื้อครับแล้วก็ข้าวต้ม ตามอัธยาศัย นั่นบ่ลองกินบวชบักอื้อกับข้าวเจ้าลองเบิ่งนั่น
วาย
<laughs> คือว่า นี่กินบวชบักอื้อกับข้าวเจ้าไหม ย่องใส่กันซะก่อนเด้อก่อนกินน่ะ ขอบคุณคุณแม่แม่ครัวห้วยป้าดเฒ่าผีปอบ เอาเฝ้าคนลงคนสิเห็น คนสิเห็นจังได๋ถ่ายรูปบ่แห้งหรอก <laughs> มักเผ็ดอีหลีว่าหมอนี่
น้ำตาล
นี่ นี่โจ้ตักบวชบักอื้อราดเลย
น้ำตาลเลยแทนน้ำตาลเลย
บรรยากาศ ขอบคุณแม่ครัวครับเลี้ยงสามมื้อเลยครับ ผู้ใดล้างถ้วยล้างจาน มื้อนี้ให้โชคให้หมานให้ถืกเลขสามตัวเคียงๆโลดเด้อแม่เอ้ย <laughs> เป็นจั่งใดเมื่อคืนได้เบิ่งบ่หมอลำอะ ได้เบิ่งดึกปานใดล่ะ บ่สอดแจ้งดอกเนาะมันหนาวโพดเนาะ
สอดแจ้งมันหนาว
มันคือหนาวคักแต่เมื่อคืนผมว่าหนาวคักขนาดเลย โอ้ยแม่เราล้างถ้วยล้างจาน
จังไดมันคือหนาว
แล้วล่ะบุญแล้วล่ะบัดนี้
แล้วแล้ว
ให้โชคให้หมานทุกคนตัวว่าอายุอายุอายุหลวงปู่เขาเท่าไหร่ก่อนฮึ ซื้ออายุเพิ่น เป็นตาคืออยู่เด้ผมว่า คันคันจัดงานทบจังหวะจังซี่มันมักมันมักออกเด้ส่วนมากอะ หาเปาะ อันไหนวะครับ ผมบ่ได้เบิ่งซ้ำ เดึกมาผมก็ ไปนอนคือกัน <laughs> มานำหมอลำนี่แหละครับอยู่ทางสารคามทางร้อยเอ็ดบ้านเฮานี่แหละอยู่บ้านเดียวกันนี่แหละแต่ว่าอยู่คนละอำเภอซื่อ อ๋อครับ แม่เราเมียนถ้วยเมียนซ้ำครับบุญแล้วแล้วล่ะบัดนี้ นี่ครับพาทีมงานมากินอยู่นี่แหละครับเพิ่นเอิ้นมากินข้าวต้มครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆ นี่เด้นี่ก็ งามอยู่ตัวนี่ศูนย์สี่ศูนย์สองเนี่ย เอาซะแม่ แต่ว่านางบอกตัวไหนบ่บ่ได้ฟังซ้ำเมื่อคืนนี่ บรรยากาศเพิ่นบ่ทันเก็บนี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้งามโพด อันนี้แหมเพิ่นเฮ็ดไว้งามเพิ่นเลยบ่ทันได้เมี้ยน เอาไว้เบิ่งซะก่อนมันงามอยู่ จ้องนี่แหละว่าติ วัดพัฒนาตัวอย่างนี้ที่มีผลงาน ดีเด่น ปีห้าหกครับ เพิ่นอนุรักษ์อันนี้ก็เฮ็ดดีดีครับนี่ มันเป็นสัดเป็นส่วนเป็นศาลเรียบร้อยไหมครับวัดเพิ่นไหม สมกับสมหน้าตาเป็นวัดเจ้าคณะอำเภออยู่ดอกครับ สุดยอดแฮง ไม่ไม่ดอกไม่ประดับ ช้างพาย ศรีวารีเทพวิมล อ๋อ ก่อสร้าง วัดวารีสวัสดิ์สิมีที่เป็นมานั่นล่ะเนาะ บ้านหนองตอเทพประธานครับตำบลไอ้อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด บรรยากาศก่อนสิเดินทางครับพี่น้องมื้อนี้บ่ไกลหรอกครับ ประมาณแปดสิบโลครับไปอำเภอปทุมรัฐในจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่านี่แหละ แต่ว่าอยู่คนละส่วน จัง อำเภอจังหารอยู่ติดมันอยู่ติดร้อยเอ็ดเนาะ สิย่อนไปทาง กมลาไสยกาฬสินธุ์ แต่ปทุมรัฐอยู่ส่วนทาง พยัคฆ์พุ่นครับพยัคฆ์สตึกชุมพลพุ่นครับ นี่ครับหม่องเพิ่นสิ หาทุนสร้าง ศาลา ปฏิบัติธรรม ครับเป็นศาลา ไว้ประกอบกิจของสงฆ์ครับนี่ ถือว่าเป็นวัดสวยงามนี่พี่น้องเพิ่นจัดระเบียบเรียบร้อยดีไหม สถานที่สะอาดโล่ง มันมีไม้ประดับแต่ว่ามันก็เป็นสัดเป็นส่วนดีดีพี่น้อง คล้ายๆกับวัดในเมืองเลยครับ สถานที่ พอดีพองามเลย สุดยอด นะครับทีมงานเฮาสิเดินทางแล้วครับพี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วที่ผู้ขาย่างออกมา พาพี่น้องมาชมบริเวณวัดมื้อนั้นมันมา บ่ได้มาถ่าย ถ่ายก็ถ่ายยามคืนครับ ทีมงานเฮากำลังกินข้าวอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆแม่ครัวพ่อครัวให้โชคให้หมานให้ถูกเลขสามตัวเด้อ
โอ้ยไปก็คือหอดสะได้บาท
นั่นแล้ว อ้าว งั้นพ่อสิครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ ลาพี่ลาน้องแล้วเด้อบัดนี้
ตัวต่อกัน
ลาพี่ลาน้อง ตอนคนบ่หว่านอาหารบ่หลายปานใดเดะแต่ว่ามันพอแต่ถิ่มปอกแล้วจ่อมาใส่ปลาหลาย หลายหลาย
ปลานิลปลาดุกปลา อันปลา
เนี่ยพ่อใหญ่ เห็นบอสเห็นปลาตาไอ้ตัวหนึ่งอยู่เนี่ย ยืนเบิ่งอยู่นี่เนี่ย ลอยมาทางนี้ลอยไปหันไปตำทอนี่แหละลอยมาทางนี้ก็ตำไม้ลอยมานี่ก็ตำนี่ เลยว่าฮู้ว่าปลาหยัง
ปลาตาบอด
ปลาตาเพี้ยน อ๋อบ่ให้บ่หัวอีกโอ้โห หัวไปคิดได้อยู่นี่ไหมนี่ปลาตาเพี้ยนนี่ไหมตามันเพี้ยนไหมปลาตาเพี้ยนน่ะล่ะ โอ้ยมหาสัวสัวสิคือพ่อ จัดไปหนึ่งมุก โอ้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  ของดี ของดี บ่มีเกียรติกับไปเติมอยู่ปั๊มปตทเอา
อ๋อ
เออ
ปลาตาเพียน
เออปลาตะเพียนมีโอ้บักฮามึงเอ้ยกูเว้าแล้วสองชั่วโมงแล้วของตะคืดพ่อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายบุญปูน